สวัสดีค่ะ โอ้ยนะ ขอเติมแป้งอีกนะ พี่นิดจะมาให้เคล็ดลับนะ แต่ให้เราต้องทำคลิปเยอะเราก็ทำค่ะ เพราะว่าเรามาเรื่องการเงิน ล้วนๆค่ะเพื่อนๆ สิ้นเดือนแล้วเนาะเพื่อนๆนะ สิ้นเดือนนะ แล้วก็อยากจะแบบหาช่องทางหาเงินกันไหมคะนะ กดไลค์กดแชร์นะ คลิปนี้ให้หน่อยนะคะสำหรับเพื่อนๆในช่อง YouTube นะคะอ่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ ลูกๆทุกคนนะคะ ที่อยากจะมาขายสบู่ล้างหน้ากับนิดนะคะอืม เราอยากจะถามเพื่อนๆว่า เพื่อนๆที่มาติดตามทุกคนหรือแม้กระทั่งในคลิปสั้นต่างๆ ที่พี่นิดเคยทำไว้นะคะ เพื่อนๆนะ มีปัญหาอะไรกันบ้าง หลักๆ มีปัญหาอะไรในชีวิตบ้าง เราจะมาช่วยให้ทุกคนค่ะปลดล็อกชีวิตนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินค่ะ นะ เออ นะ ใครที่อยากมีเงินเหลือกินเหลือเก็บนะคะ แบบ ทุกเดือนอ่ะ มีใครยกมือขึ้นนะคะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ หนูหาเงินมาเยอะแล้ว แต่ว่าหนูไม่เคยมีเงินเหลือเก็บเลยค่ะ อ่ะ นะ รบกวนให้พิมพ์ใต้คอมเมนต์ให้หน่อยนะ เดี๋ยวพี่จะไปตรวจสอบนะคะ อ่ะ นะ พี่ทำวันนี้พี่แบบเน้นช่อง YouTube โดยตรงเลยค่ะทุกคนนะ นะ เรามาช่วยพี่น้องช่อง YouTube โดยตรงเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์นะ ช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันค่ะ ลูกๆทั้งหลายนะคะ อ่ะ ทำยังไงให้เงินรักเราคะเพื่อนๆ ทำยังไงให้เงินไหลมาเทมาหาเรา ทำยังไงให้เงินรักเราหลงเราและไม่อยากจะไปไหนมาแล้วมาอีกมาแต่บ้านเราเนี่ยนะคะ ทำอย่างไรคะทุกคน แล้วเราจะให้เคล็ดลับในการเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในบ้านเนี่ย ไปขายค่ะเพื่อนๆ แล้วทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีตังเข้าบ้านแน่นอนค่ะ ใครบ้างที่มีเสื้อผ้ารองเท้าของเล่นลูก อ่ะ หรือแม้กระทั่งอะไรก็ช่างที่เป็นพัดลม ทีวี ตู้เย็น <laughs> ทีวี ตู้เย็น ที่เพื่อนๆมีเยอะเกินอ่ะ สามารถเอาไปขายได้แม้กระทั่งกระเป๋าค่ะ กระเป๋าที่ซื้อมาเยอะ อืม แล้วก็เราก็ไม่ได้ใช้ค่ะ สำหรับใครๆที่แบบสิ้นเดือนมาแม่งวกวนกับเรื่องว่าเงินไม่พอใช้เงินไม่เหลือเก็บมีแต่รายจ่ายนะคะ เราจะมาปลดล็อกให้กับเพื่อนๆวันนี้ค่ะ เปลี่ยนความคิดให้กับเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆต้องเปลี่ยนความคิดของตัวเองก่อนค่ะ ก่อนที่เงินจะรักเรา ก่อนที่เงินจะไหลมาเทมาหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ ให้ใช้เคล็ดลับนี้นะคะ สำหรับเรื่อง วัตถุนะคะ อ่ะ อยากสมมติว่าวันนี้มีกระเป๋า ใบนี้เราไม่อยากได้ใบเนี้ย อยากจะได้ใบใหม่อ่ะ ทำยังไง เพื่อนๆต้องตัดสิ่งนี้ออกจากสมองของตัวเองก่อนค่ะ เช่น สิ้นเดือนมาจะบ่นกันว่าไงคะ โอ้ย มีแต่รายจ่าย มีแต่หนี้จังเลยเนาะ เงินจะพอใช้หรือเปล่า เงินจะหมดหรือเปล่าเนี่ย งานไม่มีเลย จะไปหางานจากตรงไหน จะไปหาเงินจากตรงไหน เคยบ่นสิ่งเหล่านี้กับตัวเองไหมคะ หยุดบ่นค่ะเพื่อนๆ สิ้นเดือนนี้มาเปลี่ยนความคิดไปด้วยกันค่ะ เงินเดือนออกใช่ไหมคะ เอาเงินที่มีสักห้าร้อยบาทค่ะ สักหนึ่งพันบาทค่ะเพื่อนๆ มาขอโทษเขาค่ะ แล้วก็ขอบคุณบอกรักเขานะคะ แล้วก็บอกว่าขอบคุณเงินห้าร้อยบาทนี้นะ เราจะเอาลงไว้ลงทุนนะอ่ะเราจะซื้อสบู่ล้างหน้าไปใช้นะ ใช้ดีเห็นผลแล้วเราจะขายกันนะ จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น เช่น เพื่อนๆอยากมีรายได้เท่าไหร่ เพื่อนๆสั่งสมองว่า ฉันจะตั้งใจหาเงินเนี่ย เพิ่มเนี่ยเดือนเนี้ย สองสามเดือนหน้าสี่เดือนหลังเนี่ย ให้ได้สักแสนหนึ่งสักล้านหนึ่ง เพื่อนๆก็ต้อง ตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจสำเร็จออนไลน์ค่ะ ตัดสินใจเอาเงินห้าร้อยเนี่ยมาลงทุนซื้อสบู่ล้างหน้ากันนิดก็ได้ หรือไปซื้อสบู่ล้างหน้าแบรนด์ไหนก็ได้ ซื้อครีมซื้อกันแดดซื้อดีท็อกแบรนด์ไหนก็ได้ ซื้อคอลลาเจน ซื้อกาแฟกินแล้วก็ขายค่ะ เพื่อนๆจะมีเงินไหลมาเทมาแน่นอน แล้วบอกเคล็ดลับ ซื้อปุ๊บไปขายปั๊บได้ตังค์เลยค่ะ เหมือนพี่ออกไปขายสังขยาเนี่ยค่ะ ในเงินในกระเป๋ามีไหมคะ บาทเดียวก็บ่มีจ้ะพี่น้องนะ มีแต่ไอเดียค่ะ มีแต่ไอเดียหาเงินค่ะ ไปขอเครดิตเขาค่ะ ไปเอาของมาขายแล้วก็โปรแกรมจิตว่า ให้ฉันมีสมองเงินล้าน ให้ขายดีให้ขายหมดค่ะ ได้ทั้งทุนทั้งกำไรค่ะ ก็ได้ทั้งทุนทั้งกำไรอีดีด้วยจ้ะพี่น้อง ให้จักรวาลเนี่ย ช่วยงานเรานะ พี่เบิกบุญค่ะ ออกไปขาย สมมติว่าเรากลัวค่ะ วันนี้ค่ะเพื่อนๆเวลาจะทำอะไร เวลาเราจะไปขายอะไรก็แล้วแต่ สมมติว่าเราไม่เคยค้าขายใช่ไหมคะเพื่อนๆ เราก็จะมีความกลัวค่ะ เราจะตัดความกลัวออกด้วยการทำแบบนี้นะคะ ให้เราขอโทษตัวเอง ขอโทษทุกสิ่งค่ะ ขอโทษกระเป๋า ขอโทษของกินของใช้ที่อยู่ในบ้านหมดเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเขาค่ะ ขอบคุณบอกรักสิ่งนั้นค่ะ แล้วไม่ต้องรอลูกรอผัวค่ะ เหมือนพี่เนี่ย เอาของมือสองไปขายวันนั้นนะครูไปทั้งเครียดด้วยค่ะไปกับป้าสองคน ป้าที่รู้จัก ก็เป็นลูกค้าพี่นิดนี่แหละอ่ะ ไม่รอผู้รอผัว ไม่รอใครพาไปเลยค่ะ ไปเองค่ะ ไปกันสองคน ขึ้นแท็กซี่กันไป อ่ะ ไปทั้งทั้งที่มันเครียดๆนั่นแหละค่ะ ทั้งร้องไห้ทั้งน้ำตาหลับไปขายของค่ะพี่น้อง ก็ได้ตังค์อยู่ดิจ้ะพี่น้อง ก็ขายเบิร์ดอยู่ดิจ้ะพี่น้อง เออ เครียด ทุกข์ใจ ไม่ทำให้เราได้ตังค์เลยค่ะพี่น้อง ร้องไห้เสียใจคิดมากบ่น ไม่ทำให้เราตังค์รักเราค่ะ วันนี้อยากให้เงินรักเราใช่ไหมคะ อยากให้เงินเข้าบัญชี เอาวันนี้สมุดบัญชีเนี่ย มีอยู่ เอาธนาคารสักธนาคารหนึ่ง ออกมาค่ะ สักเล่มหนึ่ง ปกติ มันลูกพ้อยขอเอาออมสินคอยไปดินแล้ว รู้ใส่เลยพี่น้องเราไปใส่ สมุดบัญชีอ่ะ สมองพวกเจ้านะพี่น้อง ถ้าใครได้รู้เรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเดี๋ยวได้อ่านหนังสือคนสำเร็จอ่ะ พี่อ่านหนังสือคนสำเร็จนะ มันไม่รู้มีใครที่รู้หรือเปล่าเพราะว่าพี่อ่านสมุดเล่มเนี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยเราเคยลองกับตัวเองค่ะนะลองหลายครั้งแล้วนะ เนี่ยพี่อ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ สมมติวันนี้คุณอยากกินพิซซ่าใช่ไหมคุณโทรสั่งพิซซ่า ขอสั่งพิซซ่าหนึ่งถาดค่ะเอาไส้อะไรนะพิซซ่าก็มาส่งเลยทีนี้คุณจะบอกจักรวาล บอกจักรวาลว่าเหมือนวันนี้พี่บอกจักรวาลว่าอยากได้เงินสองพันก็ได้เงินสองพันอยากได้เงินห้าร้อยอยากเงินได้แปดร้อยอยากไปขายของแล้วให้ขายดีขายหมดเกลี้ยง แล้วจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งทำบุญก็มีคนมาลุมซื้อเหมือนสวดคาถาแม่นางกวัก จากที่แบบ ไม่มีคนมาซื้อของก็มีคนมาลุมซื้อจนขายดีจนขายหมดอ่ะ นี่แหละมันเป็นส่วนของสมองค่ะเหมือนวันนี้สมุดหนังสือเล่มนี้ไม่ได้มาขายนะคะแต่มาให้ความรู้ฟรีค่ะ เพื่อนๆลองชมตัวเองค่ะจะพาชมตัวเองนะคะอ่ะนะจากที่เคยแต่ด่าแต่ว่าตัวเองนะคะเลิกค่ะนะเลิกให้หมดอะไรที่ด่าว่าตัวเองไม่เอาค่ะจิตใต้สำนึกไม่ชอบค่ะสมองของเราไม่ชอบค่ะเช่นขอบคุณสมองสุดอัจฉริยะของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมแม่ลูกแม่โคตรเก่งในสมองฉันโคตรเก่งโคตรเฮงเลยดึงดูดเงินเก่งมากเงินหาง่ายได้มาบ่อยฉันมีสมองเงินแสนเงินหมื่นเงินล้านนะ ฉันมีเงินไหลมาเทมาตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน ขอบคุณนะสมองของฉันฉันรักเธอนะมโนไปก่อนค่ะ ฉันหาเงินเก่งเงินหาง่ายและได้มาบ่อย แม่งฉันสุดยอดอ่ะขอบคุณหัวใจของฉันที่ยังเต้นตุบๆอยู่ขอบคุณมือนั้นนะคะ สุดยอดเลยมือของฉันเนี่ยจับอะไรก็ได้แต่เงินได้แต่ทองขายอะไรก็ขายดีขายอะไรก็ขายปังอ้อยนะนะ มโนไปก่อนค่ะนะ รู้สึกแบบว่าเฮ้ย กำกำลังมีผู้คนมากมายมาโอนเงินซื้อสินค้าของเราค่ะเยอะแยะมากมายนะลูกค้าทักเข้า Facebook แม่งทั้งวันทั้งคืนน่ะ ปิดการขายเอาแบบว่า เอาแบบนี้นะจักรวาลเจ้าค่ะเอาแบบ มีแต่คนพร้อมโอนน่ะไม่ต้องเอาแบบใครงี่เง่าไม่เอาอ่ะนะเอาแต่คนพร้อมโอนนะจักรวาลจ๋านะ เหมือนวันนี้เราโทรสั่งค่ะพิซซ่า นะคะเหมือนกันเลยค่ะ ตอนนี้เราต้องการเงินแสนน่ะ ภายในยี่สิบเอ็ดวันนี้ต้องการเงินล้านน่ะ ถ้าหนูทำสำเร็จอะหนูแบ่งปันเรื่องราวดีๆเนี่ยหนูขอได้ไหมหนึ่งล้านบาท แล้วก็ทำจนกว่าจะได้เงินล้านนะคะทุกคนเข้าใจไหมอ่ะ โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องสงสัยทางมาเลยอะ ว่าเงินล้านมันจะได้จริงหรือเปล่าอะแต่คุณบอกสมองไปแล้วฉันต้องการเงินล้านอะ แล้วก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะแล้วก็ทำความดีทำคลิปทำคอนเทนต์แบ่งปันทุกวัน ฉันสวยฉันน่ารักฉันบุคลิกดีฉันมีเสน่ห์ ฉันเก่งฉันสุดยอด ฉันสำเร็จง่ายๆสบายๆฉันสำเร็จจากโลกออนไลน์ฉันขายดีฉันขายปัง ยิ่งฉันสร้างคุณค่าช่วยเหลือผู้คนมากเท่าไหร่ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น ไม่ว่าฉันจะหยิบจับอะไรมาขายก็ขายได้ทุกอย่าง ขายได้ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบนะให้บอกกับตัวเองแบบนี้ค่ะ จะเอาเสื้อผ้าไปขายก็ขายดีขายหมดก็มีคนสนับสนุน ขอบคุณค่ะขอบคุณบอกรักสิ่งที่มีแล้วก็เอาไปขายเช่นอ่ะ สมมุติว่าวันนี้ พี่นิดเนี่ย ยังไม่มีใคร สั่งซื้อสินค้าเลยแต่ฉันมโนไปแล้วว่าฉันบอกจักรวาลไปแล้วว่า ฉันบอกกับสบู่ของฉันว่าขอบคุณนะลูกนะที่ทำให้แม่ขายสบู่ได้หนึ่งหมื่นก้อน แม่จะขยันตั้งใจทำคลิปทำคอนเทนต์นะลูกนะส่งคนมาซื้อสบู่แม่หนึ่งหนึ่งหมื่นก้อนได้ไหม ถ้าหากว่าแม่สำเร็จแม่จะช่วยเหลือผู้คน ถ้าแม่ขายปลีกได้หนึ่งหมื่นก้อน มีตัวแทนสองร้อยคนมาเปิดบิลให้ มาช่วยกันใช้มาช่วยกันขายแม่จะทำให้พวกคนเหล่านั้นน่ะมีรายได้ดีๆเหมือนกับแม่ เนี่ยสิ่งที่พี่อธิษฐานจิตขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ววันนี้มีกล่องใช่ไหมอ่ะ เคยทำมาแล้วค่ะเคยแพ็คของส่งของค่ะเหมือนครูบาอาจารย์สอนค่ะแต่เนี่ยไม่มีกล่องก็เลยไม่แพ็คก็แพ็คแค่นี้นะมีไม่เยอะ แต่ต้องไปส่งของเคอรี่ทุกวันนะแต่ไม่ไปอ่ะนะแต่บอกกับจักรวาลว่าฉันต้องการส่งของล็อตละหมื่นก้อน ให้ตัวแทนมานัดรับจะเอาของกับหนูล็อตละหมื่นก้อนล็อตแรกในหมื่นก้อน หนูจะไปทุกช่องทาง หนูเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวเองเชื่อมั่นเชื่อใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาล จริงๆอะต้องส่งทุกวันค่ะต้องไปส่งของทุกวันถ้าไม่ไปส่งของทุกวันล่ะ ก็เชื่อไปเลยว่าเราจะขายดีขายปังเราตั้งเป้าใช่ไหมว่าเราอยากขายสบู่ล้างหน้าได้เท่าไหร่อย่างเช่นพี่นิดมีน้องที่มาเป็นตัวแทนเนาะอ่ะ พี่ก็สอนน้องเขาแล้วแหละว่าให้หนูตั้งเป้าว่าหนูอยากมีรายได้สูงสุดจากการขายสบู่ขายสินค้าที่หนูขายอยู่เท่าไหร่ แล้วหนูก็ลงมือทำเช่นเราตั้งเป้าใหญ่ว่าเราอยากมีรายได้กำไรหลักล้านแต่เราทำไปแล้วเรายังไม่ได้ถึงได้ถึงครูบาอาจารย์ก็ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยเราได้ออกมาสร้างคุณค่าเราได้ออกมาทำความดี เช่นขายไปขายไปได้กำไรสองหมื่น สามหมื่นหรือได้แสนหนึ่งหรือห้าร้อยได้พันหนึ่งสองพันสามพันสี่พัน ห้าพัน ก็ดีกว่าเราไม่ได้นะ จากที่เราไม่เคยทำแต่วันนี้เรากล้าทำอ่ะ มันดีกว่า นะคะทุกคนเข้าใจไหม แต่อย่าให้กล่องที่มีอยู่อ่ะเหมือนเขาไม่มีหัวใจค่ะขอบคุณนะรักนะ ขอโทษนะ ที่เราอ่ะไม่ได้ค่อยโชว์หนูเลยลูกขอบคุณนะรักนะ ขอบคุณมากที่ทำให้แม่แพ็คของส่งของทุกวันเจอแต่คนดีมีบุญนะลูกนะแม่ขอเจอแต่คนพร้อมทำเห็นคลิปแม่ทุกวันนะ ใครเห็นปุ๊บตัดสินใจมาทำเลยนะลูกนะ เพราะเงินจะรักคนที่ตัดสินใจลงทุนแล้วก็ทำก็ได้เงินเลย เหมือนวันนี้เพื่อนๆน่ะ เอาของที่มีอยู่ในบ้านไปขายได้แล้วใช่ไหมคะ ได้เงินสองพันสามพันได้เงินหมื่นได้เงินแสนมา อ่ะสมมติว่าของคุณขายเยอะคุณไปขายตลาดนั้นเนี่ย ตรงไหนก็ได้ที่แบบมีพื้นที่คนซื้อของเยอะเนี่ยค่ะ พอคุณหาเงินได้มาพันหนึ่งสองพันสามพันหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งล้านหนึ่งอ่ะ แล้วทีนี้ พี่ๆเพื่อนๆอ่ะ เก็บเงินไว้เฉยๆก็ไม่ทำให้เงินงอกเงย แต่วันนี้พี่ๆเพื่อนๆอ่ะ มาซื้อสบู่ คนละหนึ่งก้อนสองก้อนสามก้อนสิบก้อน เพื่อนๆลงทุนสิบก้อนจะได้เท่าไหร่นะหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้กำไรพันสามค่ะ เพื่อนๆขายวันเดียวได้สิบก้อน เพื่อนๆก็ได้พันสามแล้ว ถ้าเพื่อนๆขายสบู่ได้สามสิบก้อน เพื่อนๆได้สี่พันกว่าบาท ถ้าเพื่อนๆกระจายสินค้าช่วยนิดสต็อกของคนละหมื่นก้อนหมื่นก้อนค่ะ dealer สต็อกของคนละหมื่นก้อนนะ ได้กำไรเท่าไหร่ ถ้าพร้อมลุยค่ะนะ ได้กำไรล้านกว่า สำหรับ dealer ที่พร้อมสต็อกของนะคะ พี่นิดเปิดรับตัวแทนตั้งแต่ dealer ตัวแทนย่อยตัวแทนหลัก วี ไอ พี ค่ะนะ หลักๆคืออยากได้ dealer ค่ะสองร้อยคนค่ะ ชัดเจนแล้วค่ะว่าต้องการคนสองร้อยคนมาช่วยเราค่ะนะเรามีคอร์สให้คุณเรียนรู้สร้างตัวตนค่ะ ขอคนพร้อมรักครูบาอาจารย์เราด้วย เรามีคอร์สฟรีให้คุณเรียน คุณเรียนคุณเข้าใจเองคุณทำได้แน่นอนค่ะ ใหม่ๆมันอาจจะไม่กล้าอัดคลิปนะคะ ใหม่ๆมันอาจจะไม่กล้าพูด พูดไปพูดมาขยันพูดแน่นอนค่ะ พูดยังไงให้ได้ตังค่ะ พูดตามครูบาอาจารย์นี่แหละค่ะ เขาพูดยังไงเราก็พูดตามสไตล์เขานั่นแหละค่ะ แต่มันเป็นเนื้อเนื้อชีวิตของเราค่ะนะ พูดแล้วได้ตังค์ เอาไหมคะ แบ่งปันดีๆ เรื่องราวดีๆแล้วได้ตังค์ ขายของออกมาไลฟ์สดขายของแล้วได้ตังค์ ขายสบู่ล้างหน้าแล้วได้ตังค์ ทำเพื่อทุกคนนั่นแหละ ไม่ได้เพื่อใครเลย พี่ก็ทำเพื่อทุกคนที่ที่มาติดตามนี้เนี่ยค่ะ วันนี้เพื่อนๆอ่ะนะ ปกติ เวลาที่เหลืออยู่หลังจากเลิกงาน เช่น สมมติว่าเลิกเลิกงานทุ่มหนึ่งใช่ไหม สมมติว่าเพื่อนๆทำงานอยู่เดอะมอลล์งามวงวานเนี่ยขออนุญาตเอ่ยชื่อนะอ่ะสมมติว่าเพื่อนๆพี่พี่นิดมีกัลยาณมิตรที่รู้จักที่ขายสังขยาเนาะ อ่ะสมมติพี่ๆเพื่อนๆเลิกงานทุ่มหนึ่งอ่ะ เพื่อนๆก็เอาเวลานั้นอ่ะ จากที่ไปนอนเล่นเฉยๆก็เอาเวลามานอนโพสต์ขายของทุกวันทำสม่ำเสมอ เพื่อนๆก็จะมีรายได้เยอะขึ้น สมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยพี่ๆเนี่ยมีคนรู้จักในที่ทำงานสักห้าสิบคน ก็ลองไปขายให้เพื่อนที่รู้จักทำไมเขาจะไม่ซื้อ เพราะตัวนิดเองเนี่ยขายมาทุกคนแล้ว ขายตั้งแต่ญาติพี่น้องเพื่อน <laughs> นะ ขายมาหมดจนขายในโลกออนไลน์นะคะ ที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็จริงใจซื่อสัตย์ เรารักเขาที่เรารักนั่นแหละ ส่วนวันหนึ่งเขาจะจากเราไปอ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะลูกค้าเนี่ย เขาเรียกว่าหมดหมดบุญแล้ว กับเราแล้วเขาก็ต้องไปจากเรา เราก็เริ่มต้นใหม่หาลูกค้าใหม่ไปเรื่อยๆ คนเก่ายังอยู่ก็ดูแลกันให้ดี ถ้าวันหนึ่งเขาจะไปจากเราอ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะ อย่าไปคิดมาก อย่าไปเสียดายค่ะ ให้เราตั้งใจทำหาลูกค้าใหม่ไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งค่ะ เราจะได้เจอคนที่ใช่ เราจะได้เจอคนที่รักเราอยู่กับเราไปนานๆเหมือนพี่ที่ทำคอนเทนต์เนี่ย พี่ก็มีความฝันพี่มีความเชื่อว่าถ้าฉันไม่หยุดทำคอนเทนต์วันหนึ่งความฝันของฉันจะเป็นจริง แต่ฉันเชื่อตั้งแต่ฉันตั้งเป้าแล้ว ขนาดครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่าอย่าทำลงเยอะอ่ะเดี๋ยวมันนั่นนี่ไม่เอาอ่ะครูบางคนก็บอกว่าอยากมีคนติดตามไวๆไหมภายในหนึ่งวัน ฉันขยันทำค่ะ เพราะฉันอยากได้ผลลัพธ์ไวๆอ่ะ เงินหาง่ายได้มาบ่อย เอาเงินที่มีค่ะเพื่อนๆสิ้นเดือนออกมาค่ะเอามาจับค่ะจับบอกเขา ทั้งๆที่ อ่ะสมมุติว่าเงินเดือนออก เงินห้าร้อยมาซื้อสบู่คนละหนึ่งก้อนสามร้อยสิบบาทพร้อมค่าส่งเรียบร้อยค่าสบู่สองร้อยห้าสิบค่าส่งรวมแล้วเรียบร้อยค่ะสามร้อยสิบบาทสบู่คนละหนึ่งก้อนคือค่าคอร์สค่ะเพื่อนๆอธิษฐานจิตเลยว่าถ้าหนูภายในหนึ่งถึงเจ็ดวันเนี้ยหนูใช้ดีเห็นผลอะนะขอให้หนูขายสบู่ได้สามสิบก้อนได้กำไรสี่พันกว่าบาท แล้วเพื่อนๆได้แน่นอน แล้วเพื่อนๆก็ไปขายให้กับคนที่รู้จักนั่นแหละค่ะที่ทำงานนั่นแหละค่ะ เพื่อนๆก็ได้ตังค์แน่นอนค่ะ พอขายได้แล้วทำอะไรต่อทีเนี้ย ทุนเก็บไว้กำไรเก็บไว้มาต่อยอดค่ะแล้วเอาไปทำบุญสักสองร้อยสามร้อยหรือห้าร้อยก็ได้นะคะ พี่อยากให้ทุกคนเอาเงินส่วนหนึ่งที่ขายกับพี่เนี่ยไปทำบุญให้เทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินให้พระพุทธเจ้านะคะ เพราะพี่ขอพร จักรวาลและขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะหรือแผ่ให้พี่ด้วยแผ่ให้หลวงพ่อพระสังฆจายองค์พ่อพระพิฆเนศด้วยหรือเอ่ยชื่อเลยว่าเทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินนะคะ แค่นั้นเองค่ะ เพราะว่าพี่มีสัจจะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าถ้าหากว่าพี่ เนี้ย เงินส่วนกับที่ต้องบำรุงศาสนา การทำดี แหละเพื่อนๆลองทำค่ะทำนะคะ ไปขายที่ตลาดนัดไหนก็ก็แล้วแต่ให้เราแบ่งบุญให้เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะถ้าคุณเชื่อว่าเทวดามีอยู่จริงอ่ะเทวดาก็จะช่วยคุณเช่นกันถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ไม่ได้รับค่ะ นะ ทำตามเคล็ดลับนี้ แล้ว ขยันบุญค่ะ เบิกแล้วก็ทำเพิ่มทำบุญเพิ่มขอเบิกบุญมาให้ผู้คนใน บริเวณนี้ถ้า ค่ะ เขาอยากซื้อแต่ถ้าเขามี อยากสินค้าของเราค่ะ ขอให้ใครคลิปมีความสุขมาหาเราเลยนะเออใครได้เรียนรู้กับเราเขารักตัวเองมากขึ้นเลยแล้วเขามีความสุขขึ้นมา จากการที่ได้ติดเราด้วยเถิดถ้าเขามีความสุขเขาจะอุดหนุนสินค้าเราค่ะ พี่เคยพลาดมาแล้วไง เราอยากให้ใครที่ เข้ามาในชีวิตเราแล้วแบบ ร้องไห้ไปเพราะเราก็อยากให้เขามีความสุขเพราะเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่จะมาทำคอนเทนต์นะ การที่แบบ อะไรบ้างที่แบบมันผิดพลาดอะค่ะทุกคน ยิ่งด่ายิ่งว่าเงินเงินยิ่งไม่มา ยิ่งขอบคุณนะ วันนี้เงินเวลาหามาได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสิ้นเดือนมาเพื่อนๆไม่เอาเงินห้าร้อยมาพันหนึ่งไปลงทุนอะ มันก็จะ เป็นเหมือนเดิมอะทุกเดือน แต่วันนี้เพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ย เอาเงินลงทุนอะทำก็จะได้รายได้เลยค่ะ เนาะก็ขอให้เราได้เจอกันค่ะ บุญเสมอกันจะได้เจอกัน ขอให้คนสองร้อยคนนะในช่อง YouTube เนี้ยนะ ได้ได้เห็นได้เห็นเราแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาขายสบู่ล้างหน้าด้วยกันเนาะ แล้วมันก็ใช้ดีขนาดนี้แหละ ถ้าถ้าแบบใช้ดีแล้วไม่ตัดสินใจทำอ่ะ มันก็ไม่ได้รายได้เข้ามาแน่นอนค่ะ แต่ว่าเล่าให้ฟังเรื่องสบู่ล้างหน้าเนี่ย ของตัวนิดเองเนี่ย สำหรับตัวนิดว่าฟองเยอะแล้วนะ เขาจะเน้นคุณภาพ เราจะเน้นคุณภาพ ไม่ได้เกินจริง เช่น สบู่ล้างหน้าของนิดเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูลดความมัน เพิ่มคอลลาเจน แล้วก็ช่วยให้กระชับผิวอิ่มน้ำ ช่วยให้ผิวใสลดสิวลดฝ้ากระจุดด่างดำ ทำให้รูขุมขนกระชับค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครที่สนใจนะ ถ้าใครที่มีปัญหาคล้ายๆกับนิดนะ ลองเปิดใจค่ะ มาสั่งซื้อสอบถามได้ที่ Facebook นะคะ นิตยากรโสภา ทักมาได้เลย inbox มาได้เลยค่ะ ใช้แล้วก็ขายไปด้วยกันค่ะ แต่ว่าจะให้มันดีกว่าพี่นิดเพิ่งเป็นนี่เป็นตัว test เข้าใจไหมว่าเรายังไม่ได้เพิ่มฟอง ฟองมันอาจจะไม่เยอะเท่ามากเท่าไหร่ แต่เอาแค่มันเห็นผลนะหน้าหายมันสิวยุบ สิวไม่ต้องเกิดซ้ำหรือสิวเกิดก็หายได้ ต้องเข้าใจในการดูแลตัวเองด้วยค่ะ ว่าคนเราถ้าเจอฝุ่นมลภาวะ หรือเจอแดดหรือเจออะไรเงี้ยก็เป็นสิวขึ้นมาได้ หรือกินของมันเยอะเกินไปก็ไขมันหลั่งออกมาก็ทำให้เป็นสิวได้ เป็นจากฮอร์โมน เป็นจากไขมัน ที่สิวมันเกิดนี่ค่ะ เราต้องเข้าใจสภาพตัวเองด้วยกับสินค้าด้วย เรามาแก้ไขปัญหาให้คุณโดยที่ผิวหมองคล้ำจะใสขึ้น เป็นสิวสิวก็จะยุบ ไม่ว่าจะสิวอะไรก็แล้วแต่ มาทำให้ผิวของคุณแข็งแรงกระชับอ่อนเยาว์ลง บอกเลยว่านิดก็ไม่เคยเห็นสบู่อะไรที่ทำให้ตัวนิดเองเนี่ยไม่ได้มันไม่ได้แบบชมสินค้าตัวเองเลยนะ จากที่เราเคยผิวแห้งโทรม ผิวทำไมมันอิ่มน้ำได้ทั้งวันอะแต่งหน้าแล้วแบบ อันนี้คือสบู่หมดนะไม่ได้ใช้มาหลายวันแล้ว ใช้ใช้ของเซเว่น <laughs> รออยู่ค่ะนี่สั่งของแล้วค่ะ นะ ใครที่สนใจอยากจะใช้ด้วยกันขายด้วยกันเอาจริงค่ะพี่น้องนะ มาเป็นกำลังใจให้กันมาเป็นแสงสว่างช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันมาทำด้วยกันค่ะ ใครอยากทำจริงๆเดี๋ยวพี่ขอโทรสัมภาษณ์ว่าเคยทำมาไหมไม่เคยทำมา พร้อมเรียนรู้ไหม พร้อมอัดคลิป พร้อมสร้างตัวตนในช่อง YouTube ไหมหรือ Facebook ไหม ไม่ได้ยากเลยมันง่ายกว่าปอกเปียกกล้วยเข้าปากนะพี่น้องสร้างตัวตน แค่คุณถ่ายรูปสวยๆแล้วก็แบ่งปันความรู้ดีๆเนี่ย มันยากตรงไหนคะเพื่อนๆ เกี่ยวเข่าดำนาก็ยากกว่านั้นเลยพี่น้อง ข่อยเฮ็ดมาเบิดทุกอาชีพแล้ว แค่อัดคลิปอะ มันบ่ได้ยากเด้จ้ะพี่น้อง นิดเคยทำมาหมดทุกอาชีพแล้วอะ อย่างอื่นยังเหนื่อยกว่านี้ ไปแล้วจ้าพี่น้องบ๊ายบาย ขอบคุณเลยนะจ้านะก็ขอจบคลิปนี้นะจ้าผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดนำกันก็มาลองเฮ็ดเบิ่งนะจ้ามาขายเบิ่งนะจ้า ที่ผ่านมาที่นิดเคยขายของออนไลน์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ โอ้ยนี่ก็ได้เห็นมันได้เงินหลายอีหลีจ้าพี่น้องก็ได้ง่ายอีหลีแหละแต่ก็ใช้เวลาอยู่เด้นะ เริ่มแรกๆก็หลายเดือนแต่ว่าคันเรียนรู้กฎแรงดูดเนี่ยมื้อเดียวเจ้าก็ได้เงินแล้วอ่ะเจ้าใช้เจ็ดมื้อมันเห็นผลแม่นบ่ อ่ะเจ้าก็ไปขายได้เลยจ้า ขายให้กับคนรู้จักเจ้าก็ได้เงินแล้วตั้งเป้าเลยว่าจะขายให้ได้สามสิบก้อน สามสิบก้อนเนี่ยลงทุน สามพัน กว่าบาทโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนเลยคุณใช้แค่สบู่ก้อนเดียวเนี่ยเงินสามร้อยสิบบาทเนี่ยไปฟรีออเดอร์ อธิษฐานเลยสมมติว่าคุณรู้จักคนเยอะใช่ไหมขอให้ขายได้กำไรหลักแสนคุณอาจจะได้กำไรหลักแสนก็ได้นะ มันเป็นไปได้หมดแหละเพื่อนๆ เราเปลี่ยนจากคนที่รู้จักมาเป็นนักธุรกิจด้วยกัน จากเป็นเพื่อนมาชวนเขามาขายด้วยกัน เขาอาจจะมานะบางคนอาจจะมาหรือไม่มาก็แล้วแต่แต่ว่ามันต้องเชื่อเถอะว่ามันต้องมีคนอยากทำกับเราอะ แล้วเราจะมีคนอยากทำกับเราแน่นอนค่ะเพื่อนๆไปแล้วจ้ะพี่ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่กำลังเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะก็ ลงมือทำสม่ำเสมอแล้วมีความคิดบวกด้วยค่ะแล้ววันหนึ่งจะเป็นวันของเราค่ะเราจะบ๊ายบายนะขอบคุณค่ะรักนะคะ